เอามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกับการทำงานที่ชุ่ยนะครับ ของสถานบริการนะครับ ที่ลูกค้านำรถไปทำช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์นะฮะ คันนี้ลูกค้าขับออกจากร้านมา ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ เขาก็ขับมา ออกจากร้านมาเขาบอกว่าปกติ แต่ว่าเวลาตกหลุมแล้วรถมันส่ายๆ เขาก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาใช้รถไม่ไกลนะฮะ แล้ววันนี้พอดีรู้จักกันนะครับ กับพี่อีกคนหนึ่ง เขาแนะนำมา ให้มาดูให้หน่อย ทำไมรถมันผิดปกตินะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองนะครับ ทำการทดลองขับดู รถที่ขับไม่ได้เลยครับ ก็เลยมาตรวจเช็คช่วงล่างนะ เจอเลยครับ เนี่ย ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับ น็อตยึดโช้คไม่ได้ขันนะครับ ไม่ได้ขันเลยเนี่ยฮะ ขยับได้เลยนะฮะ ดีนะครับที่ไม่หลุด เพราะว่าน็อตพวกนี้มันจะสไลด์อยู่แล้ว เพราะว่าซีวิกต้องสไลด์น็อตเกือบทุกคันนะครับ เวลาตั้งศูนย์ไม่งั้นตั้งไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคันนี้โช้คมันเสียด้วยนะครับ ลูกค้าก็เข้าใจว่าโช้ค โช้ค โช้คนะฮะ แล้วพอดีครับใส่มาเบียดอีกต่างหาก เบียดคอม้าครับ สายเบรก โอ้ ใส่มา อันตรายครับแบบนี้ครับ ใครที่ใช้รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องรถนะฮะ ถ้ามีอะไรที่ผิดปกตินะครับ นอกเหนือจากที่เราเคยขับ ให้นำรถเข้าไปตรวจเช็คโดยด่วนนะฮะ ที่ร้านเก่าก็ได้ โทรไปถามเขาก่อน หรือว่าให้ร้านใหม่ที่เชื่อใจทำให้นะครับ อันนี้ฝากไว้เป็นเคสตัวอย่างนะครับผม อันตรายมากครับนะฮะ เนี่ยครับ นะฮะ ถ้าหลุดนี่คือเรียบร้อยนะครับ ถ้าขับคนเดียวบนถนนก็จะเจ็บแต่ตัวเองนะครับ แต่ถ้าขับบนถนนหลวงที่มีรถเยอะๆ จะทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ถ้าล้อมันหลุด เพราะว่ารถขับหน้าเนี่ย ถ้าช่วงล่างหลุดหรืออะไรหลุดนี่ มีแต่จะความเสียหายเยอะกว่ารถขับหลังนะครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่คิดที่จะซ่อมรถ บำรุงรถ หรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับรถ แนะนำให้ทำที่ได้มาตรฐานหรือว่าเชื่อใจได้นะครับ มีการตรวจเช็คตรวจทานทุกจุดทุกตัว น็อตทุกตัวที่ขันนะครับ อันนี้คือถือว่าผิดพลาดครับ อันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ ถ้าเป็นคนที่เขา ดูเรื่องรถ เขาน่าจะโวยวายนะครับ แต่อันนี้มันก็หลายอาทิตย์ผ่านมาผมก็บอกว่าให้กลับไป แก้ไขที่เก่าเขาก็ไม่ไปนะครับ อันนี้ก็มีหลายอาการครับ ทั้งจะเครื่องด้วยแล้วก็ระบบเกียร์ด้วยฮะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผม นี่ฮะอันตรายมากครับผมนี่ฮะ ให้ดูอีกทีนึงครับ ผมยังไม่ได้ขันนะฮะ เนี่ย โยก มันมืดนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมด้วย มันมืดนะฮะ นี่ครับ น่ากลัวมากครับผม Honda Civic Dimension ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ